คันบ่สู้ก็อยู่บ่ได้ ย้อนค่างวดใหญ่ มันเป็นแสน ปีนี้ก็พอแต่นาแก่นๆ โอ้ย ไถยาก บ่ว่าสิอาชีพใดครับ บอกได้เลยครับว่าเมื่อยคือกัน เมื่อยนำงานยังพอทนครับ เมื่อยนำคนนี่ติ โอ้ย การเรียนอาจจะบ่รุ่งนะครับ แต่เรื่องไถนากลางทุ่งนี่ที่หนึ่ง ไปเห็นคลิปหนึ่งครับ ของเรื่องวุ่นๆ วัยรุ่นท่อดัง เพิ่นบอกว่าขนาดนาเงินเซ็นยังวิ่งกันขนาดนี้ ถ้าบอกว่าเงินสดนั่นสิไถดีปานใด คลิปนี้ก็ขอมาเป็นกำลัง
สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่นาเจ้าของครับ เบิ่งสภาพรถครับ เดี๋ยวสิล้างรถให้เบิ่งพี่น้อง วิธีล้างรถผม <laughs> วิธีล้างรถผม ผมสิล้างให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ เติมน้ำมันครับ เดี๋ยวไถนาอีกประมาณจัก 2-3 ไร่เนี่ยครับ ก็แล้ว ถ้าเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งของดีครับ อุด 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 อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว นี่แล้ว มาแล้ว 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 ลุกแล้ว ลุกแล้ว เปิดมาเอิ้นให้มันลุกให้เบิ่งแน่นี่ อุด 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 คือกันเลยครับพุ่น กำลังกินหมากไม้อยู่พุ่น บ้ามบ้ามอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เอิ้นหมูเด้ บ่ได้เอิ้นเมีย <laughs> มาแล้วครับ อุด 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 มาแล้ว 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 <laughs> ฮะ หูหูพี่น้อง มันกำลังมีลูกครับ อันนู้นกำลังจะคลอด เขาเพื่อนกันให้เอากันกิน ให้ผลไม้กันกิน <laughs> คันแม่นในติ๊กต็อกเขาก็สิว่าเอียงก็ ไอ้เพลงเอียงวะ <laughs> เออ บ่เคยกิน บางทีน้อง ใส่หมากกะลิงให้มันพร้อมครับ <laughs> สัตว์เลี้ยงน่ารักพี่น้อง
เลี้ยงไว้ดูเล่น
กำลังอ้วนครับ กำลังมีลูกครับ ใกล้คลอดแล้ว <laughs> พุ่นละตัวหนึ่ง พุ่นตัวหนึ่งยืนอยู่พุ่น <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา อึ๊บ กะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธีล้างรถเด้อพี่น้องเด้อ ไถนาแล้วๆ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งไว้วิธีล้างรถ ล้างรถแปลกๆ ของผม <laughs> มื้อนี้ M62 ครับ บรรยากาศแปลกๆ จังได๋บ่พี่น้อง คือยัง เห็นว่าแดดก็บ่แดด คันว่าครึ้มก็คือสีครึ้มๆ แหน่จักหน่อยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้อง ผู้ละแชร์ ผู้ละไลค์ ผู้ละหนึ่งการติดตามเนาะ กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อ ครับ หมูอุดๆ <laughs> กำลังเติมน้ำมันครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาล้างเลยครับ มาเบิ่งเฮาวิธีล้างรถครับพี่น้อง มาเบิ่งควายเหล็กเล่นน้ำพี่น้อง ล้างรถครับ ล้างรถพี่น้อง แช่ไว้ในน้ำก่อนครับ เจ้านี่เปื่อยว่ะ หวานหายเด้ เป็นจังได๋เนี่ยครับพี่น้อง <laughs> บ่หลอนซ้ำครับ <laughs> ล้างล้อซื่อๆครับ เดี๋ยวไปล้างใหม่ครับอยู่บ้านครับ <laughs> ผมไม่ได้ลงล้างนะพี่น้อง ล้างก็ช่วงล่างนิดหน่อยครับ <laughs> ลงล้างเพราะมันนั่นนิดหน่อยซื่อๆครับ เดี๋ยวลงล้างใหม่ครับ ไว้กับนอนน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวลงล้างใหม่ครับ ต้องได้ล้างออกสีออกดีๆครับ เดี๋ยวไถนาให้มันแล้วก่อนครับนี่ เดี๋ยวอยู่นี่นิดหน่อยครับ บ่หลายครับ กับอยู่ทางนั้นอีกประมาณจัก 2 ไร่เนี่ยครับ มันกะ เฮาบ่ได้ลงขัดเนาะพี่น้อง ผมแล่นบูซื่อๆครับ กะอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเฮา เป็นกำลังใจให้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับ <laughs> สะอาดตลอดเอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยล้างใหม่ครับ เพราะว่ารถใช้งานกับตมอยู่ครับตอนนี้ ธรรมดาครับ ออกมาใช้งานเนาะพี่น้องเนาะ งดดราม่าเด้อ <laughs> ก็ไว้ถ้า เดี๋ยวเฮาล้าง เวลาหมดงานเฮาก็ล้างดีๆไว้ครับ ล้างเก็บครับ ช่วงนี้มีแต่งานตมครับ งานตมงานน้ำครับเนาะพี่น้องเนาะ กะฝากกันเป็นกำลังใจด้วยครับ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะสุขสำบายดีกันทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลนะครับ ที่มื้อนี้เปิดคลิปแบบนี้มีเหตุผลครับพี่น้อง มีเหตุผลครับ มีเหตุผลที่เปิดคลิปแบบนี้ให้เบิ่งนะครับ ก็คือมื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องการตั้งผานเนาะพี่น้อง การตั้งผานว่าเฮาสิปล่อยไปจั่งใดก็ได้เนาะ ได้โชเฟอร์ใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> ใส่เสื้อคูโบต้าออกมาขับคูโบต้าครับ ขับได้แต่รถไถครับ <laughs> รถแนวอื่นขับบ่ได้ ตำไปเบิดเลย ผู้หญิงก็ไถได้พี่น้อง ถ้ามึงสิดับบ่เด้อพี่น้อง ตำกันแท้ดับบ่ ถ้ามึงเด้อ <laughs> ขึ้นมาเอาครับพี่น้อง <laughs> ผู้หญิงก็ไถได้พี่น้อง ตั้งผานได้ก็ไถง่ายครับ โอ้ย ไถกับบ่ไถมันฮอดกระแทกอะนี่เนาะ <laughs> ไปแล้ว มากวนซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอายืนถ่ายให้อ้ายจักรอบเนี่ย ยืนถ่ายอ้ายซื่อๆ